ขนมจีนเข่งเท่าไหร่เหรอคะ
สิบบาทค่ะ นี่ค่ะ เฮ้ย
มองอะไรเหรอคะ
อ๋อ เปล่าค่ะ ไม่ได้มองอะไรค่ะ
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ เฮ้ย แล้วยำขนมจีนมันหายไปไหนวะเนี่ย หายไปได้ไงวะ
เลือกได้ตามสบายเลยนะครับ
พ่อค้าคะ วันนี้มีแกงอะไรบ้างคะ
มีหลายอย่างเลยครับลูกค้า มีแกงส้ม มีพะโล้ แล้วก็ยังมีผัดหมี่ซั่วด้วยนะครับ
แกงส้ม พะโล้ หมี่ซั่ว อุ้ยกินอะไรดีอ่ะ เอ่อ งั้นขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ครับ อ๋อ อันนั้นไก่ผัดใบมะม่วงครับ
อ๋อเอ่อน่ากินมากเลยครับ
ถ้างั้นเชิญเลือกได้ตามสบายเลยนะครับ
<laughs> ครับครับ
อันนี้ไหมครับ
เอ่อ พ่อค้าคะ งั้นฉันเอาข้าวเปล่าถุงนึงค่ะ เท่าไหร่คะ
สิบบาทครับ
งั้นผมเอาข้าวเปล่าถุงนึงด้วยนะครับ
ข้าวเปล่าถุงนึงเหรอครับ ได้ครับ นี่ครับ นี่ของคุณครับ
มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวสามโคกทั้งหลายนะคะ วันนี้เนี่ยบิวมีของมาแจกฟรีนะคะ มากันเลยนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ โอ๊ยหน้าคุ้นๆนะคะเนี่ยมาเอาของด้วยเหรอคะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วล่ะบิว
เป็นไงได้ภาพเยอะไหม
ได้มาเยอะเลยเดี๋ยวเราเอาไปตัดต่อแล้วก็ลงได้เลยนะ
นี่อย่างเงี้ยเราสองคนอ่ะต้องดังแน่ๆเลยอ่ะ เราเข้าบ้านไปตัดต่อกันดีกว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มีแกงจืดเหลือสักถุงไหม
ยำขนมจีนด้วย
เอ่อคือว่าวันนี้ของหมดแล้วอะค่ะไว้มาเอาวันหลังนะคะ
เดี๋ยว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  จะรีบไปไหนล่ะครับ รอตำรวจก่อนสิครับ
ว่าไงนะ ตำรวจ ตำรวจบ้าบออะไรตำรวจไปจับใคร
จับพวกแกสองคนไงไอ้พวกคนดีจอมปลอม
ว่าไงนะ
แปลกๆเว้ย เฮ้ย แกงหายไปไหนตั้งหลายถุงวะ อืมต้องเป็นไอ้หนวดสะพายเป้นั่นแน่ๆ เฮ้ย ฉันสงสัย ฉันก็เลยตามพวกแกสองคนไป <laughs> ไม่คิดเลยว่า
โห ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยนะวิธีของเธอ ขโมยของเพื่อไปทำคอนเทนต์บริจาคคน
เป็นไง ฉลาดปะล่ะวิธีฉันอะ
จะว่าไปก็ไม่เลวนะเธออย่างนั้นก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ด่าหรือว่าชมวะ
<laughs> ชมจ้ะชมชม
ที่แท้พวกแกสองคนก็คือพวกเดียวกัน และที่พวกแก ลงทุนมาขโมยของ แล้วก็เอาไปบริจาคเพื่อทำคอนเทนต์เนี่ยเหรอ พวกแกนี่ มันเลวจริงๆ
ไปเบฉันว่านะเรารีบไปเตรียมตั้งโต๊ะบริจาคชาวบ้านกันดีกว่าก่อนที่อาหารพวกนี้ที่เราขโมยมามันจะบูดซะก่อน เออแล้วก็อย่าลืมเตรียมกล้องเตรียมไมค์ให้พร้อมนะฉันว่างานนี้อ่ะเราสองคนดังแน่ๆเลยว่ะ
คราวนี้พวกแกดังแน่ เฮ้ย เบอร์จ่าหมาอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยอยู่ไหนวะ
โอ๊ย
ว้ายว้ายว้าย
โอ๊ย
ว้ายโทษ
โอ๊
โอ้ย
ย
โอ้ย
พี่แอน ขอโทษทีนะ พอดีฉันหาเบอร์ตำรวจอยู่นะ จะไปแจ้งความ
ไปแจ้งความ แจ้งความเรื่องอะไรอ่ะ
พอดีมีคนขโมยถุงแกงที่ร้านฉันไปอ่ะ เออนี่ ฉันเห็นมันขโมยยำขนมจีนจากร้านพี่ด้วยนะ แต่ฉันรู้ด้วยว่ามันเป็นใคร ฉันกำลังไปแจ้งความเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ ใช่ ผู้หญิงไหม ตัวเล็กๆอ่ะ ผมยาวๆ สีทองๆอ่ะ ใช่ ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
เออ ใช่เลยพี่แอน
เหรอ หืม นึกอยู่แล้วเชียวว่าต้องเป็นมัน
หืม ไอ้สองคนนี้ เป็นมิจฉาชีพเหรอเนี่ย เฮ้ย
ใช่
พี่แอน งั้นเรารีบไปแจ้งความดีกว่าไหมไป
เดี๋ยว อุ้ยใจเย็นก่อน พี่ว่านะ เราสองคนเนี่ย ต้องเอาคืนพวกมันให้สาสม
เออ ต้องเอาคืนให้สาสม
พวกแกสองคนเนี่ย เตรียมไปดังในคุกได้เลย
นี่แกหมายความว่าไง
พวกฉันก็หมายความว่า ฉันได้แจ้งตำรวจ และก็เอาคลิปที่ฉันถ่ายพวกแก ลงโซเชียลไปแล้ว <laughs> คราวนี้เนี่ยพวกแกได้ดังสมใจแน่
ไม่นะ ไม่นะฉันไม่อยากถูกจับอะมิวฉันไม่อยากถูกจับอะฉันกลัวติดคุกอะไม่เอานะฉัน
โอ๊ย อย่าเพิ่งตีโพยตีพายได้ปะ
นี่ ฉันอยากรู้จริงๆเลย ว่าพวกแกเนี่ยทำแบบนี้ทำไม
เอ่อ คือว่า โอ๊ย นี่ไม่คิดจะสนใจเมียตัวเองเลยไง ว่าจะสุขจะทุกข์แค่ไหนอะ
โอ้ย แล้วเป็นอะไรล่ะจ๊ะ
ฉันลาออกจากงานแล้วนะ
ฮะ ลาออกจากงาน
ใช่ ฉันทนทำงานเหนื่อยแบบนี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วอะ
บิว นี่บิวลาออกจากงานมันก็หมายความว่าตกงานนะดิ แล้วจะเอาเงินไหนกินไหนใช้ค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้านอีกอะฮะคิดดีแล้วหรือยังอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลย
ก็เปลี่ยนอาชีพไง
เปลี่ยนอาชีพเราไปทำอะไรอะ
ฉันจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์
ใช่ ฉันเห็นเพื่อนฉันทำนะ มีแต่รวยเอารวยเอา ฉันจะทำบ้าง
แล้วบิวคิดว่ามันจะรวยไวขนาดนั้นเลยไง
ก็ทำคอนเทนต์ที่ช่วยเหลือชาวบ้านไง บริจาคของให้ชาวบ้าน ฉันว่าคอนเทนต์นี้แหละ ยอดวิวต้องถล่มทลาย ยอดแชร์เพียบ ผู้ติดตามเยอะแน่ๆเลยพี่
แล้วบิวจะเอาเงินจากไหนเนี่ยมาซื้อของแจกให้เขาฮะลำพังเรายังไม่รอดเลย
เดี๋ยวก็รู้
ต้องการทำเงินจากโลกออนไลน์มันก็ดี แต่ไม่ใช่มาทำให้คนอื่นเดือดร้อนแบบนี้
เออคือว่าเอ่อพวกเราขอโทษนะ พวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะนะ
ใช่ครับพวกเราขอโทษนะ นี่เป็นครั้งแรกของพวกเราอะพวกเราสัญญาพวกเราจะไม่ทำอีกแล้วอะคือพวกเรารู้เท่าไม่ถึงการอะ
พวกแกเนี่ยเตรียมตัวไปบอกตำรวจในคุกก็แล้วกัน
โหไม่น่าเลยอะฉัน
โถ่ย ไปสมัครงานไปสัมภาษณ์มากี่ที่ต่อกี่ที่ก็ไม่มีที่ไหนเขารับเลยอะ
ใช่ พวกมันเนี่ยต้องจำเราได้จากในคลิปแน่เลยว่าเราเป็นหัวขโมยอะ
เพราะเธอนั่นแหละบิล ถ้าเธอไม่ลาออกจากงานแล้วไม่มาทำคอนเทนต์บ้าๆบอๆแบบนี้เราคงไม่ต้องมานั่งลำบากแบบนี้หรอก
นี่ทำไมมาโทษฉันคนเดียววะทำอย่างกับตัวเองดีตายนักอะงานการก็ไม่ทำห่วงแต่เกาะแต่ฉันเนี่ย
นี่ปากคนหรือปากหมาเนี่ยฮะ
เอ้าทำไมหรือมันไม่จริง
ไปหนีก็เลิกกันไปเลย
เออเลิกก็เลิกสิวะอยู่กับแกไปเนี่ยมันก็ไม่เจริญหรอก
อยู่กับเธอเนี่ยมันก็มีแต่ซวยกับซวยอ่ะ
เอ้าไอ้เบ้ โหแน่จริงแล้วด่าได้อย่างนี้ดิวะไอ้เบ้ไอ้เบ้ เฮ้ยถ่ายอะไรอ่ะอย่าถ่ายนะ บอกว่าอย่าถ่ายไง อย่าถ่ายนะหยุดนะเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลย อีจอมปลอม